ณ นครแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกบันทึกเรื่องราวไว้ในหนังสืออันศักดิ์สิทธิ์
ปู่อยากให้หลานลองนึกภาพเมืองโบราณสักเมืองหนึ่ง เมืองนี้ล้อมรอบด้วยป้อมปราการ มีประตูหกประตู มีถนนสายหลักสี่สาย มาบรรจบกันที่ใจกลางเมือง ไกลออกไป มีภูเขาลูกใหญ่อยู่รายรอบ
นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยผู้คน และรูป เสียง กลิ่น รสมากมาย ตั้งแต่ตื่นจนหลับไป การต่อสู้ระหว่างความดีและความชั่วภายในจิตใจคน เจ้าเมืองผู้รวนเร สมุทัยผู้ช่อฉน
ท่านเจ้าเมือง หม่อมฉันมีเรื่องอยากกราบทูลพะยะค่ะ
ว่ามาสิสมุทัย
หม่อมฉันต้องการแรงงานไปสร้างโรงมหรสพแห่งใหม่พะยะค่ะ
อะไรกันเมื่อเดือนที่แล้วก็เพิ่งสร้างไปสี่โรงนี่
ประชาชนต่างรื่นรมและติดใจกันมากมาจนล้นโรงจึงต้องสร้างเพิ่มพะยะค่ะ
อืมก็ดีเหมือนกันนะข้าจะได้มีที่หย่อนใจที่ใหม่ <laughs> มารผู้นำความโลภโกรธหลง มาสู่จิตตนคร
สมุนข้าจงออกมา
ข้าคือโลโภ
ข้าคือโทโส
ข้าคือโมโห
ผู้บารมีผู้เปี่ยมไปด้วยความดีงาม
ขอให้ฝ่าพระบาทรับศีลและวินัยมาเป็นผู้รักษาไตรทวารของจิตตนครและตั้งให้หิริโอตตัปปะเป็นนครบาลของจิตตนครด้วยเถิดเพคะ
ได้ข้าเห็นด้วยตกลงตามนั้น การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้น
ลุย โย่ โย่ กว่าจะบินไปถึง
นี่มาอะไรกันเนี่ย
เสร็จข้าล่ะเจ้าศีล
<laughs>
ผมค่ะ
ไปให้พ้นนะเจ้าพวกมาร
ภูเขาแห่งชรามรณะ คืบคลานเข้ามาโอบล้อมจิตตนครมากขึ้นทุกขณะ เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำมีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้นที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ติดตามได้ในเมืองนิรมิตแห่งจิตตนคร